ดีเยี่ยมค่ะเซบักเฮ้ยอร่อยอ่ะกลิ่นมะนาวหอมมากเนี่ยสิบีบเป็นลูกเลยฉันมีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงมากมันหนุบหนับหนุบหนับดีนะ I love texture มันดีอะเธอฉันขอให้หนึบที่สุดเหนียวที่สุดอู้ อืม อืมแบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลย สวัสดีค่ะแล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีในคลิปที่มีชื่อว่าของกินทาง TikTok มาลองกินให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อเป็นไอเดียว่าแบบเอออยากจะไปลองกันบ้าง สิ่งนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนไม่ว่าจะที่ไหนบนโลกนะคะแต่ว่าสิ่งนี้กำลังมามากๆนั่นก็คือเซบักเป็นอาหารอินโดนีเซียที่ฉันเห็นจากอูนและนี่ก็มาจากร้านของอูนคือฉันก็เห็น journey ของอูนที่แบบเหมือนไปกินที่นู่นแล้วชอบมากเพราะว่า nature อูนก็คือเป็นคนชอบกินผักเนาะไปมาก็เลยแบบเอ้ยอยากให้ผักฉ่ำมีเขาก็ลองทำลองชิมลองใดๆจนได้ทำขายฉันก็จะได้มาลองกินในวันนี้แล้วค่ะโดยที่ have no idea เลยว่ามัน supposed to be อย่างไรมันควรจะเป็นยังไงไม่เป็นไรเราปล่อยใจจอยๆเพราะว่าก็จะทำให้เราไม่มีกำแพงอะไรว่าอุ๊ยฉันไม่ชอบเมนูนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีสิ่งนั้นนะคะมาลองดูนะคะข้างในก็จะมีทั้งแบบเส้นบุกเนาะ เห็ดเข็มทองผักใดๆไข่แน่นอนแล้วแล้วก็มีอันนี้จะเป็นลูกชิ้นเห็ดเอาเลยไปหนึ่งสองสาม อืม อร่อยเนาะอืมโอ้ มันมีความแอบแซ่บด้วยนิดนึงนะเนี่ยเธออ๋อเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากเอ้ยเผ็ดกลางยังใช้ได้อยู่ ไม่ได้เผ็ดเวอร์ อืมโอ้ my god อร่อยนะเนี่ยแบบ texture มันมีความเหมือนเหมือนผัดผงกะหรี่แต่ไม่มีกลิ่นกะหรี่หรอกว่าเพราะมันไม่ใช่ผัดผงกะหรี่แต่ว่า texture ของไข่หรืออะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบนั้นดูเป็นเมนูที่น่าจะกินอิ่มอยู่ท้องได้ดีนะเนี่ยเฮ้ยอร่อยอ่ะฉันชอบ เต็มสิบฉันก็ไม่หักเลยแต่เขามีน้ำซุปอันนี้ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยคือให้เราลองเอาไปผสมตามใจดูนะคะ อืมมันนวลๆไข่ๆอ่ะชิมอันนี้ดูดีกว่า ฉันว่ามันเหมือนแค่ทำให้มันจางขึ้นไปเฉยๆปะอ่ะสมมติอ่ะ แถวๆนี้อ่ะผสมใส่เข้าไปแล้วนะน้ำซุปนี้ใส่เข้าไป มันแค่ฉันรู้สึกว่ามันแค่เจือจางความเผ็ดก็จะดูน้อยลงด้วยนิดนึงเฮ้ยแต่ว่าเผ็ดกลางไม่แย่ว่ะจากใจคนที่กินเผ็ดได้ไม่เยอะมาก หืม ดีเยี่ยมค่ะเซบักเฮ้ยอร่อยอะสิ่งนี้จะเป็นข้าวเย็นของฉันวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่จานใหญ่อยู่นะ จานใหญ่อยู่นะเธอมันบึกบักอยู่นะนี่กินไปแล้วหลายคำด้วยนะเนี่ยก็คือต้องบอกว่าผักชำคำหอมเป็นร้านที่ทำอาหารได้ดีมากอยู่แล้วส่วนตัวจากใจคนที่ชอบกินผักมากเหมือนกันแล้วก็ healthy มากๆเพราะว่าร้านนี้ก็คือไม่ใช้น้ำมันใครไม่อยากรู้สึกผิดก็ผักชำคำหอมค่ะ เมนูถัดไปค่ะสิ่งนี้นะคะเป็นเส้นบะหมี่เปาะบะหมี่คลุกนะคะจากนูตของคุณอาเล็ก ธีรเดชค่ะตอนแรกดูผิวเผินนึกว่าไอ้นี่หมี่ไก่ฉีกหรือเปล่าเธอเอาหมี่ไก่ฉีกมาให้ฉันชิมหรือเปล่านะ อู้ แลดูอร่อยนะ ให้มะนาวมาหนึ่งลูกเลยนะเนี่ยเพราะว่าให้มาสองซีกเธอนี่มันหนึ่งลูกแล้วล่ะเหมือนตัดเม็ดออกไปแล้วมีอะไรบ้างข้างในอ่ะถ้ายังไม่คลุกไม่ใส่อะไรลงไปก็จะเป็นเส้นบะหมี่แบนๆอย่างนี้หรือที่เราเรียกกันว่าบะหมี่เปาะนะคะส่วนตัวเป็นคนชอบกินหมี่เหลืองหมี่เปาะอะไรอย่างเงี้ยฉันชอบเส้นอะไรก็ตามที่เป็นสีเหลืองอ่ะฉันชอบใส่ทุกอย่างลงไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นกากหมูที่ดูน่าจะมีความเผ็ดอยู่ อันนี้อาจจะใส่สักครึ่งหนึ่งเพราะว่าซองหนึ่งก็แอบเยอะแบบกลัวมันจะล้นถ้วยเขานะคะแล้วก็มีถั่วลิสงนะคะป่นๆมาให้แล้วอ่ะ เทลงไปได้เลย and then มะนาว หนึ่งซี่ก่อนละกันแล้วก็คลุกคลิกคลุกคลิกไปเลยสิ มา ชิมเลยดีกว่านะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่ากันกับเมนูเมื่อกี้นะคะอ้าวไป หืม โอ้ my เฮ้ย ดีนะเนี่ย เธอ มันเป็นหมี่คลุกที่ รสชาติดีเพิ่มเติมคือพอเราบีบมะนาวสดแบบนี้กลิ่นมะนาวหอมมากเธอฉันว่าต้องเพิ่มกากหมูเข้าไปเลยทีเดียวเชียวเพื่อความแซ่บนะคะกากหมูไม่เผ็ดเกิน อันนี้ approve โดยคนที่กินเผ็ดได้ไม่เยอะมาก กำลังดีไม่เผ็ดเกินเธอ ความหอมมะนาวคือที่สุดเลยอ่ะ อืมมันอร่อยเมื่อเมื่อเราคลุกดีๆเนาะแล้วก็กินพร้อมกับตัวกากหมูจะทำให้มีรสชาติมากขึ้นบางส่วนที่แบบพอเรากินแล้วเราไม่ได้กินกากหมูตามไปด้วยอ่ะอาจจะรู้สึกจืดไปนิดนึงส่วนส่วนตัวเรานะรู้สึกว่าแบบอืมถ้ามันแบบมีผงแซ่บผงนัวอยู่ในคำเดียวกันอ่ะมันจะแบบโอเคและ perfect นะคะ ผงแซ่บผงนัวจากกากหมูนะคะอืมอร่อยนี่ก็เต็มสิบไม่หักนะอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกนะฉันก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนโซเดียมมันไม่ได้เยอะมากอ่า อืม อร่อย หอมมะนาวมากเธอมะนาวธรรมชาติเนี่ยสิบีบเป็นลูกเลยเอาเปิดในไลน์แมนแต่หมดไวแล้วแถวบ้านเรามีปะล่ะกำลังจะบอกว่าถ้าแถวบ้านมีก็ เดี๋ยวจะสั่งอีกแต่พอไม่มีก็เดี๋ยวรอ เปิดแถวแถวรามอินทราไหมคะ <laughs> จะได้สั่งบ่อยๆเพราะว่าเป็นคนแบบคิดอะไรไม่ออกก็ชอบกินพวกอะไรคลุกๆแบบเนี้ยมันแบบกินง่ายดีไปกันต่อดีกว่า เมนูถัดไปค่ะออกตัวก่อนว่า ฉันรักเมนูแหนมคลุกมากฉันเป็น ลูกรักแหนมคลุกเป็นคนที่ถ้าเห็นแหนมคลุกขายที่ไหนฉันจะต้องกินฉันรักมากและมีไม่กี่ร้านที่ฉันกินแล้วจะพูดว่าอร่อยเดี๋ยวปะเพราะว่ามันเป็นเมนูโปรดของฉันฉันมีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นถ้ากินแล้วฉันพูดว่าไม่ค่อยถูกปากเรานั่นแปลว่าแปลว่าแค่ไม่ถูกปากเราแหละของคนอื่นกินก็อาจจะถูกปากก็ได้นึกออกปะแต่แค่แบบว่าพอมันเป็นเมนูที่เราชอบมากๆเราก็จะมีร้านที่เรารู้สึกกินแล้วแบบฉันชอบรสชาติแบบนี้ texture แบบนี้นะคะและดิฉันเห็นสิ่งนี้ใน TikTok ดิฉันถึงขั้นแบบบอกอิงว่าฉันอยากลองมากเลยคือเมนูแหนมคลุกไม่ใช่เมนูที่หาซื้อได้ง่ายแบบง่ายๆนะเธอแบบร้านอาหารใหญ่ๆบางร้านยังไม่มีเลยเนี่ยปะ และสิ่งนี้นะคะก็คือเป็นร้าน Monster b i ต้องนะคะมีขายที่งานอ้ำๆแต่นี้เราสั่งจากตัว ไลน์ Official ของเขามาและขอ packaging เดียวกับงานอ้ำๆเลยนะคะก็คือฉันตกใจตั้งแต่ข้าวเลยข้าวพองที่แปลว่าข้าวพองจริงๆว่ะเฮ้ยไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะเขาก็จะมีเครื่องนะคะให้เราเอามาคลุกเองมันจะได้ไม่ยมนะจ๊ะทุกคนให้มาคลุกกันเองนะคะก็คือแพ็คมาดีมากอ่ะเรื่องของการแพ็คดีมากแหนมแยกมาให้ด้วยนะคะเพราะไอ้ตรงกรอบๆมันจะได้ไม่ยมเฮ้ยถือว่าเขาคิดมาดีผักเคียงใดๆนะคะปกติอ่ะมันต้องกินกับใบอ่ ใบชะพูแต่อันเนี้ยมีไหมมีไหมเหมือนจะไม่มีอ่ะเหมือนจะมีเป็นแบบว่า ผักอื่นใดๆอ่ะเป็นแบบ ผักห่อแบบอื่นอันนี้เหมือนมาเป็นผักสลัดเลยอ่ะคืออันนี้ราดน้ำสลัดก็คือกินเป็นสลัดได้เลยไม่มีชะพูอ่ะเธอ ไม่มีค่ะก็ชอบกินกับใบชะพูไงแต่ไม่เป็นไรเก็บผักอื่นก็ได้โอเคฉันก็อาพริกเนี่ยฉันอาจจะไม่ใส่ทั้งหมดเพราะว่าปกติเวลาสั่งจะสั่งเผ็ดน้อยแต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งฉันว่านะฉันต้องฉันต้องมีถ้วยคลุกมันจะได้แบบง่าย ไป ว้าวดูความกรอบสิโอ้โห คือฉันว่าความกรอบเนี่ยน่าจะได้ละและแหนมแล้วแหนมเขาเป็นแหนมที่มันติดพริกมาด้วยนะแต่ว่าไม่ได้เป็นแหนมที่แบบปกติมันจะเป็นก้อนกลมๆไว้เธอแล้วเขาแม่ค้าเนี่ยเขาต้องขยำขยำขยำมันจะต้องมีแบบไอ้เส้นที่มันเป็นแบบเออตัวเส้นหนังหมูแบบยาวๆเฟื่อยๆแต่ว่าอันนี้ไม่อันนี้เขาหั่นเต๋ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะต่อไปก็จะเป็นการลองคลุกทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปนะคะโอเคใส่พริกแล้วใส่ทุกอย่างเราจะมาคลุกทุกสิ่งให้ เข้ากัน สองร้อยเก้าสิบ โอ้ สิ่งหนึ่งที่ต่างเขาใช้แบบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปกติจะเป็นถั่วลิสง เพราะว่าสิ่งที่ฉันชอบที่สุดในแหนมคลุกคือถั่วลิสง เอานะคะ กินแล้วนะ ใส่แหนมเข้าไป ใส่อะไรเข้าไป ผักห่อ อืม ความกรอบเต็มสิบเอาไปร้อย เพราะว่าไม่มีความยมเลย รสชาติดูกลางๆ อาจจะไม่มีรสใดรสหนึ่งที่เด่นขึ้นมาซะทีเดียว ถือว่ากินง่าย เป็นรสชาติที่กินง่าย นี่ อันนี้เอาแหนมที่มีพริกด้วยนะ ขึ้นมากินอีกคำนึง ก็คือชอบเมนูนี้ไง เฮ้อ เริ่มเผ็ดแล้ว ฉันว่าสิ่งที่ได้คือความเคี้ยวสนุกเว้ย เพราะมันกรอบมาก วัตถุดิบที่ฉันรู้สึกว่ามันสดใหม่จริง มันแบบ เออ มันตามราคา แต่ส่วนตัวเสียดาย texture ของความเป็นแบบถั่วลิสงอะเพราะฉันว่าถั่วลิสงมันจะมีกลิ่นเฉพาะ ซึ่งมันแอบหายไปอะไรเงี้ย ส่วนตัวชอบ texture รสชาติชอบ แต่รู้สึกว่ากลิ่นขาดบางอย่างค่ะ แบบปกติมันจะมีกลิ่นสมุนไพรกลิ่นผักที่มันมากกว่านี้ ซึ่งเรารู้สึกว่าอันนั้นเป็นเสน่ห์ของแหนมคลุกที่เราชอบ เหมือนกับเวลาที่เราชอบกินลาบคั่วเหนือ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นผักเฉพาะของมันอะไรแบบเนี้ย เรารู้สึกว่ารสชาติโอเค texture โอเค ขาดกลิ่นนิดหน่อย เท่านั้นเองนะคะ ถ้าอันเนี้ยเต็มสิบขออนุญาตให้เก้าค่ะ รสชาติไม่แย่ อร่อย รู้สึกได้ว่าสิ่งที่เตรียมมาวัตถุดิบดี นั่นแหละก็ให้เก้าเพราะว่าขาดเรื่องกลิ่นกับเรื่องราคานิดนึง ประมาณนั้นค่ะ ตอนนี้นะคะไถ TikTok ไปสิ่งที่เห็นบ่อยมากคืออะไรรู้ป่ะโมจิที่เป็นโมจิผลไม้ เคยเห็นไหมคะ ที่แบบว่าเป็นแป้งนะคะ แล้วก็แบบเอาลูกค้ามาอยากได้ผลไม้อะไร ใส่ใส่ใส่ห่อห่อห่ออุ้ยนี่หอมมากแต่หอมตัวเอ่อ crumble ข้างบน oh my god ฉันยังไม่เคยกินเลยถ่าย TikTok มาตั้งนาน เห็นบางคนทำปั่นด้วยทำแบบปั่นๆแบบใส่โคตรเยอะแล้วบอกว่าคิด ยี่สิบ บาท อันนี้นะคะจากร้าน Sweet Boxes นะคะ เอ่อโมจิครีมชีสข้างบนเป็น Biscoff นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบโอเค มา อืม มันหนุบหนับหนุบหนับดีนะ หอม Biscoff มากๆ มีรสชาติความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ความหวานของครีมชีส อืม อืมอืมหอมมาก ครีมชีสก็หอมเหอะอร่อยนะองุ่นก็หวาน เนี่ยนี่บลูเบอรี่บลูเบอรี่ อืมบลูเบอรี่ไม่เปรี้ยวบลูเบอรี่หวานมาก เปรี้ยวแค่สตรอเบอรี่นะคะ อย่างอื่นก็คือหวาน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 หอมหอมไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบอะรู้สึกว่ารสชาติมีหลายมิติอยู่ อืมเฮ้ยอร่อยอะเต็มสิบไม่หักค่ะวิวันนี้อาหารดีมากจริงด้วยอะเต็มสิบไม่หัก ราคาร้อยกว่าบาทก็ก็ราคานี้กันหมดปะเพราะเห็นทุกคนก็ขายราคานี้กันหมดก็ไปลองชิมกันได้ มาเมนูต่อไปนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับบานาน่าที่คราวที่แล้วเรากินเป็นตัวเค้กกล้วยหอมตัวที่เป็นครีมชีสข้างบนธรรมดาใช่ไหมอันนี้เขากลับมาพร้อมกับ double cheese ไปเลยจำได้ว่าคราวที่แล้วกินแล้วอร่อย กินแล้วถูกใจ กินแล้วถูกปากหนึ่งร้อยแปดสิบห้าโอ้ยโอเคนะไซส์ M ราคาใช้ได้อยู่ เขาก็ขายกันจนร่ำรวยกันไปเลยเนาะคนต่อแถวเป็นล้านภูมิแล้วต่อแถวได้ซื้อไหมหมดสิคะโอ้แช่เย็นมานะคะ หอมมากหนึบมาก I love texture มันดีอะเธอ นี่คือโดนแค่เค้กกล้วยนะ ยังไม่ถึง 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 ยังไม่ถึงตรงชีสนะคะ โอ้ย texture เค้กโคตรดี ชอบ อืมมันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ ชอบความหน้าหนาหนา หนาขนาดไหนอะดูความหนาของครีมชีสข้างบนค่ะน้ำพอมีตัว น้องพีแคนอันเนี้ยอร่อยเคี้ยวสนุกขึ้นด้วย อร่อยมากแล้ว I love ถั่วพีแคน เธอฉันชอบ texture มากเลยอ่ะ คือเค้กกล้วยหอมเนี่ย ฉันว่ามันนานาจิตตังนิดนึง บางคนอาจจะชอบเค้กที่มันร่วนๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะส่วนตัวฉันถ้าเป็นเค้กกล้วยหอมแบบฉันขอให้หนึบที่สุด เหนียวที่สุดแบบแบบเอามาปั้นเป็นดินน้ำมันได้อะฉันจะชอบ อยากได้หนึบหนึบอะเออ ซึ่งอันเนี้ย หนึบ อืมอร่อยอะแต่ถ้าถามว่าเทียบกับตัวที่แล้วพูดตรงๆจำไม่ได้ <laughs> จำได้จำความรู้สึกตัวเองได้ว่ากินแล้วอร่อย ซึ่งครั้งเนี้ยก็กินแล้วก็รู้สึกว่าหืมอร่อย แต่ถ้าถามความตอนนู้นเป็นชีสธรรมดา กับ double cheese ต่างกันอย่างไร มันนานเกินไปค่ะ มันต้องเอามาเทียบกันข้างๆ แต่ถามว่าอันนี้อร่อยไหม อร่อยมาก ก็สำหรับคนที่ชอบครีมชีสละกันนี่มันติดมีความแบบเปรี้ยวมากขึ้นอะไรแบบนี้นะ เพราะตัวครีมชีสมันก็จะมีความเปรี้ยวของเขาอยู่ อร่อยดี แต่อย่ากินคนเดียว เธอมันก้อนใหญ่อยู่นะเนี่ย ก้อนใหญ่มากนะ แล้วคือด้วยความที่เนื้อมันแน่นอะกินไม่กี่คำเราก็อิ่มได้แล้วค่ะ เอาจริงๆ อร่อยอะ I love จังเลยอะเธอ อร่อยมาก อันนี้นะจะเป็นอันที่ฉันให้ ยี่สิบเต็มสิบอร่อยอะอันนี้คือกินแล้วรู้สึกแบบตาลุกวาวอะนึกปะอืมอืมอร่อยมาก โอ้ และถัดไปจ้ะ อันนี้ก็คือไฮโซไฮซอนะ อันนี้นะคะเป็นขนมหวานจากร้านสรุดา Finest Pastry นะคะ ก็คือหน้าตาดูดีมาก ทางทีมงานเลือกเป็นน้องส้มมา เพราะอะไรนะ เดาไม่ออกเลย <laughs> เดาไม่ออกเลย แต่คือค่อนข้างมีความเหมือนจริงทำให้เราอ่ะไปนึกถึงตัวขนมที่ปารีสที่ฉันเพิ่งกินล่าสุดกับลอล่า เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดู
ท่าดันนะโอ้ยสวยอ่ะ สวยมาก เหมือนมาก เหมือนมากจริงๆอ่ะ หืมเหมือนไหมอืม
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
อืม อร่อย อร่อยมากอืมสองอันแรกว่าดีมากนะ อันนี้ดีสุด
อันนั้นก็คือเป็นตัวขนมที่แบบทำทุกอย่างเหมือนจริงแล้วแบบโอ้ อร่อย โดยเฉพาะอันที่เป็นป๊อปคอร์นอะ oh my god แค่นึกก็อยากจะกินอีกครั้งที่ใกล้ที่สุดอยู่สิงคโปร์แต่ก็ไม่มีป๊อปคอร์นหรอก เพราะว่าขนาดในปารีสมีหลายสาขาแต่ละสาขาก็ขายไม่เหมือนกันเลยสักอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะกินอันนั้นต้องบินไปปารีสนะคะ อ่ะเข้าเรื่องต่ออันนี้ราคาเท่าไหร่คะ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อทั้งเซตนั้นจะราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นเซตผลไม้แบบเยอะๆ อ่ะ มาลองดูโอ้ โอ้ว้าว ว้าว อุ้ยคล้ายๆกันเลย feeling คล้ายๆกันเลย อุ้ยน่ากิน เธอเขาทำคล้ายกันเลย แบบนี้เลย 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 แปลว่าถ้าอันนี้อร่อย ช่วยทำรสป๊อปคอร์นด้วยได้ไหมคะ เฮ้ย แล้วความแบบ texture ความกรอบใดๆเอ่ยที่มันแบบที่มันรับรู้ได้ผ่านการลงส้อมลงมีดอ่ะ มันคล้ายกันเลยเธอ เรามีของดีอยู่ในประเทศไทย อืม อืม ข้างในก็คือแบบมีความเป็นแยมส้มอ่ะอยู่ข้างในมันก็แบบว่าครีม light ๆ เปลือก light ๆอ่ะ อืม หอมมาก ใช้ได้เลยนะคะ คุณพี่ โหอยากกินอย่างอื่นด้วยเลยอ่ะ ร้านอยู่ปทุมวันปรินเซสนะคะ เผื่อใครอยากจะไปลองกินอย่างอื่นกัน คือกินแล้วรู้สึกไฮโซอ่ะ อืม ตัว crumble ข้างล่างก็อร่อย หอม อืม อืม เฮ้ย อร่อยอ่ะ คือเธอมันมันเป็นขนมหวานที่เหมือนจะกินแล้วจะต้องรู้สึกหนัก แต่ว่ามันมัน light มากเลยอ่ะ มันแบบพอมันเข้าไปในปากมันแบบแทบจะละลายเข้าไปเลยเว้ย มันแบบมัน light มากเลยอ่ะ อร่อยค่ะ อยากไปกินอย่างอื่นเลยค่ะ อันนี้เต็มสิบ ก็ให้สิบ ไม่หัก finest จริงๆ อร่อย เพื่อใครอยากจะลองขนมสไตล์ฝรั่งเศส ดูแบบไฮโซ แต่ถ้าถามว่าขนมนี้คือขนมอะไร ฉันไม่รู้ชนิดของมันหรอกนะ แต่ข้างในเป็นอย่างนี้ เออ อร่อยมาก เธอแล้วมันเบาอ่ะ มันเข้าปากแล้วมันแบบวับหายไปเลย สรุปหลายคนบอกไม่คุ้มนะคะ เข้าปากปุ๊บหายเลย ยังไม่ทันฟินเลยค่ะ หายไปแล้วค่ะ แต่ถามว่าราคาแรงไหม ร้านอยู่ในโรงแรมเนาะแม่เนาะ ร้านอยู่ในโรงแรมและเขาก็เขียนอยู่แล้วว่าเป็นแบบ finest pastry อะไรเงี้ย ก็ตามราคาตามวัตถุดิบค่ะ เมนูนี้คือจาก The Rolling Pin นะคะ ไวรัลมาก แต่ฉันเห็นสิ่งนี้มันไวรัลตลอดเลยป่ะ อีความเป็นแบบ gem ต่างๆอ่ะ อีน้อง gem ทั้งหลายอ่ะ คือยุคก่อนมันก็จะเป็นอีราสเบอร์รี่ เคลือบช็อกโกแลตเอยไดเอยเป็นสิ่งที่ไม่เคยหายไปจาก TikTok นะคะ แต่อันนี้เป็น Choco Gems Pop แปลว่ามันจะต้องเคลือบด้วยอีเม็ดป๊อปแปะหรอ อู้ เธอหน้าตาดีอ่ะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เธอ หน้าตาดีมากแต่เขาเขียนไว้เลยนะว่าเปิดแล้วควรบริโภคให้หมดภายใน สองถึงสาม วันถ้ายังไม่แกะซีลเนี่ยจะสามารถอยู่ได้หนึ่งเดือนก็ต้องแช่แข็งเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นไอศครีมนะจ๊ะเฮ้ยหน้าตามันน่ารักมากมาลองดูแล้วกัน อืมก็เป็นไอติมสตรอเบอรี่ว้ยที่แบบมีความเปรี้ยวหน่อยๆแล้วก็เปลือกนอกมันมีความหวานเจอกันตรงกลางกำลังดีอืม อืมมันหอมสดชื่นเว้ย อืมอร่อยอ่ะ อันนี้มันดีตรงที่มันไม่ได้หวานเกินเพราะว่ามันแบบมีรสเปรี้ยวตัดด้วยนะคะเนี่ยมีกล้วย มี องุ่นเหรอ มันก็มีรสส้มด้วย สามร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้ มีหลายรสให้เลือก Golden Banana Red Raspberry Kyoho Grape ยู เอส เอ Strawberry แล้วก็ Mandarin Orange นะคะอร่อยมากเลยเธอเต็มสิบไม่หักค่ะโอ้ว้าวเทปนี้คือสุดยอดเทปนี้ เอ็ม วี พี อีกหนึ่งพราเทปนี้อร่อยมากแทบทุกอย่างเอาเป็นว่าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจใครที่อยากได้คลิปกินข้าวแบบนี้อีกฝากคอมเมนต์กันคนละที่สองทีนะคะ จะได้รู้ว่ามีคนรอดูเรามากน้อยแค่ไหนเนี่ยหรอกปะฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ